สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชล ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีบ้านๆให้สวยกันนะคะด้วยเทคนิคการดูแลแล้วก็ ปลูกยังไงจัดเรียงยังไงนะคะให้ออกมาสวยนะคะอันนี้ที่เห็นนะคะของกุหลาบแดงช่วงนี้ไม่สวยนะคะบอกเลยว่า ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะแล้วไม่ถึงน้ำนะคะบอนสีเลยพักหัวเยอะนะคะ และทำยังไงนะคะสำหรับคนที่มีบอนสีอยู่แล้วนะคะ อยากให้เขาสวยนะคะด้วยการที่เพื่อนๆก็นำบอนสีเก่านี่แหละนะคะนำมาปลูกใหม่นะคะเปลี่ยนดินใหม่ลองดูนะคะจะออกมาสวยมากๆแต่เหมือนตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือยังไม่สวยเดี๋ยวจะทำให้ดูสำหรับต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ดูนะคะรกมากเพราะว่า กุหลาบแดงไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะเนี่ย รกมากเราเพราะฉะนั้นเราก็นี่เอาอย่างนี้ออกให้หมดนะคะ ถอนทิ้งไปเลยนะคะ แล้วทำยังไงให้ออกมาสวยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือมันเหมือนจะว่าจะหมดปุ๋ยนะคะเพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะบอนสีของเพื่อนๆเนี่ย อาจจะหมดปุ๋ยก็ได้นะคะดูนะคะแคระแกรนไม่ค่อยจะ ยอดจะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาแก้ปัญหาให้ดูนะคะว่าทำยังไงให้ออกมาสวยแตกยอดเยอะนะคะเดี๋ยวมาดูกัน และนี่ค่ะ บอนสีนะคะ ต้นที่เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนใบจะเล็กนะคะเพื่อนๆสังเกตเลยบอนสีของเพื่อนๆเนี่ย จะไม่ค่อยแทงหลอดเพราะว่าดูแล้วมันแขะแกรนนะคะ สาเหตุเพราะว่าเรามองจาก ดินแล้วนะคะดูก็สมบูรณ์นะคะดินก็ดำดีแต่ว่ามันไม่มีปุ๋ยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบมันเลยแค่แกนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีทำให้บอนสีบ้านๆของเราเนี่ยกลับมาสวย ทำยังไงก็มีหลักๆอยู่ก็มีขี้วัวแห้งๆนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะ แล้วก็ดินเดิมๆตัวนี้นะคะเราสามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็มีแกลบด้วยนะคะไม่ทำให้ดินของเรานี่แน่นนะคะเดี๋ยวมาผสมแล้วก็กระถางที่เก่าๆนะคะบางที ตั้งไว้เหลือแต่กระถางเลยนะคะ เนี่ยต้นไม้ของเราก็ไม่มีแล้วนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำดินตัวนี้นะคะเดี๋ยวมาผสมด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการที่เราต้อง เนี่ยดินของเรานะคะ มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะเหมือนกับว่ามันจะแน่นนะคะเพื่อน ดินแน่นนะคะเนี่ยเราก็รื้อออกมานะคะแล้วก็มาปรุงใหม่นะคะ เนี่ยทำแบบนี้ บอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าต้นเดิมเราต้องหมั่นเปลี่ยนดินด้วยนะคะเพราะว่าบางทีดินของเราเนี่ยมันหมดสภาพแล้วนะคะ ต้องดูด้วยนะคะเนี่ย ออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะพอเรารื้อออกมาแบบนี้นะคะบอนสีของเราก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ หัวเยอะนะคะนี่ อันนี้เราสามารถทำได้หลายกอเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาวางเอาไว้ก่อนนะคะ เราปลูกได้กี่ต้นนะคะดูนะคะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะต้นเล็กๆบางทีเราก็สามารถที่จะนำมาทำใหม่ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะคะ ต้นเล็กๆของเรานะคะเนี่ย ดินแน่นมากนะคะหัวเลยเล็กไปเลยนะคะ เนี่ย แน่น นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำดินเก่าตัวนี้นะคะมาปรุงใหม่ แน่นมากเลยเห็นไหมคะ บางทีเพื่อนๆก็อาจจะดูว่าดินยังดำอยู่นะคะแต่ทำไม บอนสีของเราไม่โตสาเหตุเพราะว่าดินมันแน่นนะคะเพื่อนๆต้องหมั่นสังเกตด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดินเก่าตัวนี้นะคะเราก็นำมาดัดแปลงใหม่นะคะ นี่ก็ต้องเอาออกไปอีกนะคะเนี่ย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำกระถางเก่าเหล่านี้ค่ะ รองด้วยแกลบด้านล่างนะคะรองเอาไว้ แบบนี้นะคะ เนี่ย จากนั้นนะคะดินเก่าตัวนี้นะคะเพื่อนดินเก่าตัวนี้นะคะ เราก็นำขี้วัวที่เรามีอยู่นะคะใส่ลงไปด้วย ผสมลงไป นะคะผสมลงไปแบบนี้ ดินเก่าที่เรามีอยู่ในกระถางนะคะ1 ต่อ 1เลยนะคะกระถางดินกระถางหนึ่งเราก็ใช้ขี้วัวครึ่งกระถางหรือ1กระถางเล็กๆก็ได้นะคะ อัตรานะคะ แล้วก็ อันนี้รองก้นแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะคะเนี่ย กันดินแน่นนะคะ แล้วก็ผสมเข้าแบบนี้ เนี่ยค่ะ เมื่อเพื่อนๆผสมเข้ากันดีแล้วนะคะได้แบบนี้เสร็จเราก็ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เรารองไว้ด้วยอย่าให้ดินมันกลบด้านล่างนะคะจากนั้นเราก็นำดินตัวนี้ใส่ลงไป นะคะ บางทีขี้วัวก้อนใหญ่ๆเหล่านี้นะคะเราก็รองไว้ด้านล่างนะคะ จากบอนสีที่ไม่สวยนะคะจะกลับมาฟื้นตัวแล้วก็สวย เต็มกระมังเลยล่ะค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็นำบอนสีของเรานะคะต้นขนาดนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไป จะใส่กอเดียวก็ได้นะคะหรือว่าอันนี้เราจะแยกไว้อีกกระถางหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราไว้ใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเราก็เอาต้นเล็กใส่ลงไปก่อนก็ได้ เนี่ยขนาดนี้เลย นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะเราก็ใส่ไว้ ข้างๆนะคะ เพาะชำเอาไว้นะคะเพื่อน เนี่ย เพราะว่าถ้าปล่อยแบบนี้บอนสีของเราก็จะไม่โตค่ะแน่นนะคะดินแน่น เราก็ชำเอาไว้แบบนี้เลย ชำเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็รดน้ำตามปกตินะคะ จะทำให้บอนสีของเรานี่แตกกอได้ดีมากๆนะคะ และส่วนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะปลูกต้นนี้ให้ดูเลยว่าจะสวยยังไงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้ดินตัวเดิมนะคะ ปลูกในกระถาง นี่แหละค่ะ เราก็ปลูกใส่กระถางเลยนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ หาอะไรมารองนะคะ และพอเราปลูกแบบนี้เสร็จนะคะ ก็รดน้ำตามปกติเลยค่ะ แล้วก็วางให้โดน แสงแดดช่วงเช้านะคะ อย่าให้แดดจัดจนเกินไป ทำแบบนี้นะคะ นี่แหละ บอนสีบ้านๆบอนสีสวยๆนะคะ ก็จะกลับมา สวยแล้วก็ก้านก็จะยาวนะคะเพื่อนๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนรองน้ำไว้นะคะ รองน้ำมานิดนึงอ่ะจะออกมาสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอเราทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงจะพาไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนนะคะ ก้านยาวสวยมากๆเลยนะคะ และนี่ค่ะ ที่กุหลาบแดงทำไว้แบบนี้นะคะ ต้นก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ ดูนะคะเนี่ย ก้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทำแบบนี้เอาไว้นะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ เดือนกว่าๆเนี่ยก็จะแตกออกมาแบบนี้เลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สูตรนี้ง่าย ๆนะคะสำหรับคนบ้านๆบอนสีบ้านๆหรือบอนสี พันธุ์ต่างๆ ก็สามารถที่จะ ทำออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ แล้วแม้แต่ต้นไม้อื่นๆก็เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เริ่มเป็นดอก นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ หลายๆท่าน ก็คงจะ นี่ค่ะ ก็ปลูกเอาไว้แต่ละสูตรนะคะ เพื่อนที่นำออกมาแชร์ได้ผลทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะบอนสีที่ ไม่ค่อยสวยอยู่นะคะก็ลองทำแบบนี้ดูนะคะจะออกมาสวยก้านใหญ่นะคะใบดกแบบนี้เลยนะคะเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่รักบอนสี ก็สำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆใครที่ยังไม่ได้ติดตามติดตามมาไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ